ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ ฮู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน Hello my friend สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องอ้ายหำกึ่งคือเก่าครับผมมื้อนี้ ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ทุกการรับชมทุก FC ทุก การติดตามนะครับผม มื้อนี้พ้อกับอ้ายหำกึ่ง แนวย่างอีกแล้ว ช่วงนี้ของทะเลถืกครับ ก็เลยจัดของทะเลดูแน่ นี่ครับหมึกหอมหมึกหอมย่าง หลายซื้อมาเป็น2 โลหมดเลยแต่ว่าย่างมาให้พี่น้องเบิ่งนี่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  เอามาจากสามใหม่ซะก่อน ย่างเองเฮ็ดเองทุกอย่าง แล้วก็มีกุ้งย่าง นี่ครับ กุ้งซอยเกษตรกรมาเนี่ยนี่ครับแล้วก็หมึกครับหนวดหมึก หนวดหมึกตัวนี้อุ้ยยังแสบเลยยังกรอบกรุบกรอบเลยครับนี่ จัดมาสองหนวดให้พี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับ สูตรใหม่ หอย แมลงภู่ หรือแมงภู่แมงภู่หรือแมลงภู่วะบ่รู้กัน เอ้าอีหยังก็สร้างต่อแมงภู่หรือแมลงภู่ก็สร้างมันตัวนี้ หอยแมลงภู่ย่างซอสพริก เป็นสูตรใหม่ของน้องสาวนะครับผม น้องสาวคิดสูตรให้นะ เออ ขอบใจมากๆ <laughs> มืออ่ะ บอกว่าละนี่แล้วกันน้ำจิ้มเฮ็ดเอง อันนี้น้ำจิ้มสูตรเด็ด นี่ครับ จริง ๆ มันข้นกว่านี่ผมเติมน้ำเข้าไปจังหน่อยนึง เพื่อจะให้รสชาติมันซอฟลงนะ มันสุดยอดมันทั้งเผ็ดทั้งส้มแห้งกันเลยเติมน้ำอุ่นเข้าไป นะให้รสชาติมันพอดีนะครับนะ นี่นะ น้องสาวเฮ็ดให้กันนะ มา บ่หลายแล้วมานี่ ลุยกันเลยเตรียมการมาโดนเลยทั้งย่างทั้งเอียงสารพัดเลย คือว่าตั้งใจเฮ็ดขนาด ทั้ง YouTube ทั้งนี่แหละครับคือตั้งใจเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง มากินนำกันนะครับพี่น้องเด้อ ทั้งลงทุนลงแรงทุกอย่างเลยทุกคน กระซอยกัน นะครับผม อ่ะ จัดเอาไว้ก่อนเลย หมึกย่าง ย่างกำลังได้ที กำลังนุ่มแล้วก็หอม ลืมบอกว่ามีผักออร์แกนิก หลายอย่าง มาลองไอ้ หอยแมงภู่ย่างมึงหอยแมงภู่ ย่าง ซอสพริก โอ้ แซ่บกว่าย่างเนยแซ่บกว่า ย่างชีสดีมาเนี่ย น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ สิมาลองหนวดมึงกันก่อนนะ ตัดเลย ใส่เข้ามาใหญ่มันเนี่ย ย่างกำลังหนุ่ม กุ้งนี่หัวบ่ไข่ครับ ตัดจังหน่อย ย่างมาเป็นตอนเลย กำลังหนุ่มครับ สุดยอด หมึกกรอบ น้ำจิ้มก็แซ่บผักก็กรอบ ขอบอกเลยว่า หอยแมงภู่ ย่างซอสพริก แซ่บไปเลยครับ แซ่บแซ่บ ข้างแก๊บเบือก ใส่มันเบิดเปลือกเลย บรรยากาศยามแลงๆครับแดดลมลมตก โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย แซ่บทุกอย่าง กินบ่อยากว่างเลย กินบ่อยากหยุดเลย แซ่บครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อ้ายหำกึ้งนำด้วยครับ เป็นกำลังใจอ้ายหำกึ้งนำ แซ่บครับ ต้องเผ็ดต้องแซ่บ มื้อนี้ ก็พอกันส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุก FC มื้อนี้พอกันส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ